สวัสดีจ้า ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องป้องปาย ที่รักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้า ตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงจ้า วันนี้เพื่อนเพื่อนเขาจะลาบเป็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อเขาชวนยายแมวไปกินลาบเป็ดว่าซานยายแมวก็เลย จะไปกินลาบเป็ดพี่น้อง เก็บผักไปกินกับลาบเป็ดพี่น้องตามยายแมวไปเลยจ้า ไปจ้า ยายแมวไม่มีอะไรก็เก็บผักไปให้ธรรมดาพี่น้อง เก็บผักไปแจกกันกินจ้ะพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า เย่โอ้ยแด่ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว Thank you จ้าตาเลสคนแก่
Okay. Bye bye.
Say สวัสดีครับเรียง
สวัสดีครับ
Good good
Yeah.
บอกง่ายได้เดี๋ยวนี่ถึงแล้วพี่น้อง ถึงบ้านเขาแล้ว บ้านเก่า ที่เก่าแต่คนละเวลาเด้อพี่น้องเด้อ
ใครคะ
ยายแมวปากแดงจ้า
เชิญค่ะยายแมวปากแดงมากินลาบเป็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่แหละเพื่อนคนนี้แหละเขาทำลาบเป็ดให้ยายแมวกินลาบเป็ดหนองคายเลยจ้ะเด้อสวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ออนไลน์อยู่เปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ YouTube ค่ะ YouTube ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเลย
เดี๋ยวต้ม
ผัก
เดี๋ยวต้มเส้นขนมจีนน้ำขนมจีนก็มี
เอาผักมาแหลกลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดก็ต้องมีต้มเป็ดใส่ใบหม่อนด้วยใช่ไหมนี่เห็นใบหม่อนด้วยมีนาแบบถึงแซ่บชิมดูแล้วพี่น้อง
รู้แล้ววันหลังไปเด็ดที่วัด
เนี่ยลาบเป็ดป้าตีโทลาบเป็ดหนองคายพี่น้อง ดูบ่
อุดร
เป็นตาแสบบ่พี่น้องโอ้ยยายแมว
เดี๋ยว
โอ้
ที่ตอนขึ้นรถมาเนี่ยใครถ่ายให้ ขับรถมาเนี่ยใครถ่ายให้
แฟน
ถ่ายเอง เจลี่พี่น้องเชลี่บักเซลี่
เห็นเขาแล้วก็ไม่ชอบ
ว่าจะมากินลาบเป็ดพอดีเนี่ยมีเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เขา
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาแม่
พอดีพี่เขาเกิดจากพี่น้องก็จะได้เซอร์ไพรส์วันเกิดอีกแล้วจ้า เค้กผสมผักเลยพี่น้องเด้อ
อันนี้ยกมาก่อนก็ได้มั้ง
โอ้กี่ขวบแล้วคะคุณพี่
พี่พูด
แล้วทำไมชวนถูกวัน
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมากิน
วันเกิด
นี่แหละกินวันเกิดนี่แหละ อายุเท่าไหร่ละคะเนี่ยมีไม่บอกมีไม่บอก
61แล้ว
โอ้เห็นไหม61แล้ว Happy Birthday ค่ะคุณพี่ Happy Birthday นะคะ
ไม่เคย
เพิ่งจะรู้วันเกิดวันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็งงเนี่ยเอ้าพี่เกิดวันเดียวกันกับน้องชายหนูเหรอก็เลยว่าอย่างนี้
ไม่ได้สนใจไม่ได้
เอาสนใจมั่งก็ได้นะคะ คุณพี่
ยังไม่สบตานะพี่เดชาน่ะ
เหรอ
เออไม่รู้นะ
เขาเป็นคนเคร่งขรึมเขาเป็นคนเก็บตัวก็ไม่ใช่นะจะว่าไปถ้าเก็บตัวเราก็ไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่ถึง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 
แต่อยากอยู่แบบคนเดียวชิว
เดี๋ยวโอกาสหน้าไปเที่ยวใหม่
ๆเจ้าของวันเกิดถ่ายยัง เจ้าของวันเกิดเขาไม่กล้าเป่าเทียนเขาจะให้ยายแมวเป่าอ่ะซ่านพี่น้อง
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่เดชา
เล่
ปีปีพะเล่ปีปีพะเล่
60
3 3 ปี
เขาช่วงโควิดเขาทำแบบนี้จ้า
ขอมีความสุขมากนะคะ
ขอให้มีความสุขมากมายนะคะ
ขอให้รวยด้วยดิ
ขอให้รวย
ขอให้รวยสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีแต่ความสุขตลอดไปนะคะคุณพี่
สาธุ
นี่อันนี้พี่ชอบอันนี้พี่ชอบโอเคพี่น้อง สวยใช่มันตั้งไหม
เท่าไหร่เลยหนูอยากได้
ค่ะยายแมวขอตัวกินเค้กก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วยายแมวจะกินเผื่อนะจ๊ะ
ขอตัวกินเค้กกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายแมวจะกินเผื่อนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินเค้กกับชาใบหม่อนจ้ะพี่น้องเพื่อนทำชาต้มชาใบหม่อนจ้าใบหม่อนใบสดนะคะใบสดนะคะเราไม่ต้มใบแห้งเรามีฟางเดี๋ยวเอาชาใบหม่อนไปกินกับเค้กนะจ๊ะพี่น้องเค้กวันเกิดจ้ายายแมวกินเผื่อนะจ๊ะยายแมวกินเผื่อ
มาพี่เด้อ
จ้ะ เพื่อนเพื่อนต้มชาใบหม่อนจ้ะพี่น้องใบหม่อนสดเลยพี่น้องเด้อ ไปกินเค้กด้วยกันจ้าพี่น้องจ้ายายแมวก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายแมวปากแดงด้วยเด้อจ้า รักมากมายทุกคนจ้า จุ๊บจุ๊บจ้าบ๊ายบายจ้า มีเค้กก็จะได้เซอร์ไพรส์วันเกิดอีกแล้วจ้า
Way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
มากินเค้กด้วยกันนะจ๊ะ ปิดคลิปไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ รักมากมายทุกคนจ้า